การเช่าที่ดินค่ะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับท่านไหนที่สนใจลงทุนที่ดินเกี่ยวกับการถือครองระยะยาว การถือไว้นานๆนะคะ ซึ่งการถือไว้นานๆนะคะ ถ้าเราไม่ได้สร้าง ถ้าเราไม่ได้เอาที่ดินไปปรับปรุงเพื่อจะทำธุรกรรมใดๆก็ตามแต่ค่ะ การปล่อยให้เช่าเนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่จะสามารถให้ที่ดินของเรามันทำเงิน ให้ที่ดินของเรามันสร้างกระแสเงินสดให้กับเราได้นะคะ เพราะว่าปัจจุบันนะคะภาษีเรื่องที่ดินรกร้างว่างเปล่าเนี่ยก็ค่อนข้างจะสูงนะคะ แต่ว่าถ้าเราให้เช่าที่ดินเนี่ยค่ะอย่างน้อยๆค่ะค่าเช่าที่ได้รายเดือนหรือรายปีก็แล้วแต่ค่ะ สามารถมาชดเชยค่าภาษีที่เราจะต้องจ่ายในรายปีได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ดังนั้นท่านไหนที่สนใจลงทุนที่ดินนะคะ การให้เช่าที่ดินก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ที่จะไม่ทำให้ที่ดินของเรามันสูญเปล่าค่ะ แต่ว่าการจะให้เช่าที่ดินนั้นก็ต้องดูด้วยนะคะว่าเราชอบคนเช่าประเภทไหน เราชอบคนเช่าที่ทำธุรกิจค้าขายหรือทำธุรกิจร้านอาหาร หรือเราชอบให้คนเช่ามาทำการเกษตรอะค่ะ เราก็ต้องเลือกทำเลแล้วก็เลือกสภาพแวดล้อมที่เหมาะกับการที่เราจะปล่อยเช่าที่ดินนะคะ เพราะว่าการเช่าที่ดินก็เป็นหนึ่งทางเลือกของหลายๆท่านที่ไม่มีเงินทุนเยอะเพียงพอที่จะไปซื้อที่ดินเปล่าค่ะ